สวัสดีครับ พบกับผม Big epoclub ครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอด การประกอบ การติดตั้ง การเดินสายไฟ หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับ ครับนี่ชุดสายไฟตัดหมอก ครับ มันก็จะมี อันนี้ชุด ในตัวรถ ชุดในตัวรถ เส้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ชุดนอกรถเส้นหนึ่งครับ ก็ มันมีปลั๊กให้เสียบอยู่ตรงนี้ สายไฟตัดหมอก มันจะมีปลั๊ก สีน้ำตาลแบบนี้ อยู่ใต้ไฟหน้าข้างขวาก็เอาไปเสียบครับ เสียบแล้วก็เดินมา ลงนี่ อีกข้างหนึ่งก็ลงตรงนี้นะครับ ต้องถอดไฟหน้า ด้านขวา เพื่อที่จะเสียบปลั๊ก ไม่ถอดดีกว่า คือถอดแบบแง้มๆ นี่นะครับ ปลั๊กจะอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห ปึ๊บ นี่ครับ เปื้อนเปื้อน เปื้อนเปื้อนจระบีแล้วก็ฝุ่นเกาะ ครับ ปลั๊กก็คือตัวแบบนี้ ครับ อืม นี่ครับ อ่าเนี่ย ไม่ทราบเห็นหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปปรับแสงในคลิปอีกทีหนึ่ง น่าจะชัด ครับก็เอามาเสียบเลยครับ อืม จระบีเก่าจนแข็งแล้วเสียบยาก โอเค ได้แล้ว อันนี้คือสายไฟที่เดินจากในรถมา มาไว้นอกรถมาไว้ตรงนี้ให้ สำหรับ ติดตัดหมอก Honda Jazz จี ดี มีเตรียมมาให้ทุกคันครับ อืม นี่ก่อนไว้ตรงนี้ใช้งาน ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเดิน เดินตามคานนี้มานะครับ เพื่อไปลงข้างนู้น ครับ ก็สายกาวมันอยู่นี่นะครับ ก็มายึดกับน็อตตัวนี้ครับ ยึดกาวกับน็อตตัวนี้ ย้ำอีกทีว่า น็อตตัวนี้ต้องขันให้แน่นนะครับกาวชุดนี้ใช้กาวไปหลายจุด พ่วงกาวไปหลายๆจุดครับ ถ้ายึดไม่แน่นมันก็มีผลกับหลายๆอย่าง ครับ ก็มีอาการหนึ่งที่ยึดกาวตรงนี้ไม่แน่น ครับทำให้ก้านปัดน้ำฝน ทำงานเอง
อืม
ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
คือมันก็แปลกอยู่ว่า ยึดไม่แน่น มันน่าจะแปลว่าไม่ทำงาน
อืมกลับไปทำงานเอง
แต่ อันนี้กลายเป็นว่าทำงานเอง จากนั้นก็มารัด cable tie ครับรัดตามจุดที่พอรัดได้ให้เรียบร้อยครับ ครับสายไฟมันก็จะมานี่กลับเข้านี่แล้วอ้อมลงนี่ ออกมานี่แล้วก็กลับเข้านี่แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ อาจจะดูเหมือนเหมือนเย็บครับเพราะทางเดินสายไฟชุดนี้มันเป็นแบบนั้น รัดไว้มันจะได้อยู่กับที่จะได้เรียบร้อยจะได้ไม่ หล่นไปเกะกะอย่างอื่น ก็เดี๋ยว จะใส่สายไฟตัดหมอก สายไฟชุดสายไฟตัดหมอกที่มันต้องใส่ด้านในรถครับเมื่อกี้เราใส่ด้านนอกรถไปเรียบร้อยแล้วครับก็มาใส่ด้านในรถด้วย ครับก็มีเสียบปลั๊กแถวแผงฟิวส์ต่อเข้ากราวแล้วก็โยงขึ้นมาก้านครับ เนื่องจากปลั๊ก ไทยกับปลั๊กญี่ปุ่นไม่เหมือนกัน ปลั๊ก ครับ มีชุดรีเลย์มาด้วย ครับสำหรับปลั๊กนี้นะครับปลั๊กนี้ก็คือ ชุดสายไฟตัดหมอก ชุดภายในรถนะครับ ในรถก็จะมีสายไฟมาเตรียมไว้ให้อยู่ตรงนี้อยู่แถวๆนี้นะครับ เนี่ยครับปลั๊กปลั๊กสีนะ สีน้ำตาล เนี่ยครับ มีสายไฟสองเส้นแบบนี้นะครับ ก็คือเสียบไปได้เลย ครับอันนี้ก็คือเชื่อมต่อไฟหน้ารถใต้ไฟหน้าด้านขวาที่เราเสียบปลั๊กไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้ ครับจากนั้นก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อกาวด้วยเส้นหนึ่ง เข้าตรงนี้นะครับ ครับขันน็อตแล้วก็ต่อ ต่อกาวเข้าน็อตตัวนี้เส้นหนึ่งครับ ครับกาวต้องต่อตรงนี้เพราะว่าสายมันสั้นสายมัน มันทำมาสำหรับให้ยึดตรงนี้ แล้วก็เก็บสายไฟก็เป็นอันใช้ได้ลองเทสดูก่อนครับ เปิดไฟหรี่ ปิ้งเปิดไฟตัดหมอก ครับก็ ไม่น่าจะยากนะครับน่าจะทำกันเองได้ก็ลองทำกันดูนะครับครับก็ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรหรอกฮะเสียเวลาร้อนนิดหน่อยนะครับครับผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับวิธีการถอดการประกอบการติดตั้งหรือการเดินสายไฟ หรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเบื้องต้นเกี่ยวกับรถยนต์มาฝากเพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับก็เพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube ผมให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ